นมัสการ นะครับเรามานมัสการด้วยกันนะครับเอเมนใช่แล้วครับ
พูดอย่าง
เสียงอะไรเนี่ย
เอเมนครับ ได้ยินเสียงผมชัดไหมครับ
นี่ครับ
ได้ยินเสียงไหมครับ
ได้ยินครับ
ได้ยินค่ะเสียงนุ่มเลยค่ะ
โอเคนะครับผมขอทดสอบนิดนึงครับ อันนี้ได้ยินใช่ไหมครับ
ได้ยิน
โอเคนะครับผมนะฮะ พระเจ้าบอกว่านะครับ นอกจากนะครับร่างกายนะครับจิตใจนะฮะเราต้องมีจิตวิญญาณด้วยนะฮะจิตวิญญาณในการที่เรานมัสการพระเจ้านะฮะเพราะพระเจ้าเนี่ยให้เราได้รับความรอดเนี่ยนะฮะเพื่อให้เราได้กลับมานมัสการพระเจ้าถูกไหมครับ ในบางครั้งนะครับคริสเตียนเราเนี่ย ก็ได้รับพระพรมากมายนะ แต่บางทีเราก็หลงลืมไปจริงไหมฮะ วันนี้จะดีกว่าไหมครับถ้าเรามารับพระพรกันเอเมน นับพระพรของท่านดูทีละอันนับพระพรที่พระเยซูประทาน นับพระพรนั้นนับดูทีละอันนับพระพรของท่านจึงพระเยซูประทานแม้ความทุกข์ลำบากเกิดขึ้นเมื่อใดมีภาระที่คิดว่าแบกไม่ไหว หันมานับพระพรดูทีละอันแบกที่จริงแน่แล้วพระเจ้าจะช่วย นับพระพรของท่านดูทีละอันนับพระพรซึ่งพระเยซูประทานนับพระพรนั้นนับดูทีละอันนับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประทาน เอเมนนะครับผมนะฮะเราเชื่อนะครับว่าถ้าหากว่าเรานะครับ อยู่กับพระเจ้านะครับเราเชื่อพระเจ้าเราเดินตามพระเจ้าพระองค์ทรงอยู่ข้างเราอย่างแน่นอนนะครับ พระองค์ทรงความอัศจรรย์ มากมายจนเกินจะบรรยายจะหาผู้ใดเปรียบ เหมือนพระองค์ ที่ได้มืดมนทรงเป็นทาง พระองค์เปลี่ยนแปลงเราทั้งหลายจะหาผู้ใดเปรียบ เหมือนพระองค์ พระองค์ทรงเข้มแข็งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหนพระองค์อยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใด พระองค์ผู้รักษาทรงเปี่ยมด้วยฤทธิ์แท้พระเจ้าของเราเอเมน โอ้ อีกสักรอบครับพี่น้อง พระองค์ทรงความอัศจรรย์ มากมายสุดเกินจะบรรยายจะหาผู้ใดเปรียบ เหมือนพระองค์ ที่ได้มืดมนทรงเป็นทาง พระองค์เปลี่ยนแปลงเราทั้งหลายจะหาผู้ใดเปรียบ เหมือนพระองค์พระองค์ทรงเข้มแข็ง พระองค์ทรงเข้มแข็งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหนพระองค์อยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใดพระองค์ผู้รักษาทรงเปี่ยมด้วยฤทธาพระเจ้า ของเราพระองค์ทรงเข้มแข็ง พระองค์ทรงเข้มแข็งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหนพระองค์อยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใดพระองค์ผู้รักษาทรงเปี่ยมด้วยฤทธาพระเจ้า ของเราและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีผู้ใดหยุดยั้งเราและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีอะไรมาต้านทานและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีผู้ใดหยุดยั้งเราและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีอะไรมาต้านทาน พระองค์ทรงเข้มแข็งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหนพระองค์อยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใดพระองค์ผู้รักษาทรงเปี่ยมด้วยฤทธิ์จากพระเจ้า ของเราทุกคนช่วยกัน และถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีผู้ใดหยุดยั้งเราและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีอะไรมาต้านทานและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีผู้ใดหยุดยั้งเราและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีอะไรมาต้านทาน เอเมน นะฮะ เมื่อพระเจ้าอยู่ข้างเรานะครับไม่มีอะไรต้านทานเราได้แน่นอนนะครับเอเมนนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเพลง แชทนะคะ
ขอเชิญเบสนะครับเบสครับ
พี่จะเอาเพลงใส่ในแชทให้ใครร้องไม่ได้ไปร้องตามในแชทนะจ๊ะ
เอเมนขอบคุณพี่อ้อด้วยนะครับผมนะฮะ นักร้องเบสนะครับผม <coughs> นะฮะเราเชื่อนะครับผมนะฮะ เมื่อเรานมัสการพระเจ้านะครับ แล้วให้เราถวายเกียรติพระองค์เนาะ ในพระเจ้าของเรานะฮะเพราะเราเชื่อว่าพระเจ้าของเรานะทรงยิ่งใหญ่ นะครับ คู่ควรการสรรเสริญนะครับเอเมน พระเยซู พระศิราไม่มีผู้ใดเทียบพระองค์ ทุกวันเวลา ชั่วชีวิตข้า จะสองสรรเสริญพระนามเกียงไกล พระบิดา พระกำลังพระผู้เล่าโลมยามอ่อนล้า ทุกคนในลา พร้อมกับตัวข้า จะสองสรรเสริญทุกการนิรันดร์ จงมาเปล่งเสียงโยสิ่งสรรทั่วโลกา ถวายบทเพลงต่อพระพักตร์จอมโยธา ภูเขาสายน้ำแสนชื่นบานร้องเพลงยอพระนามของพระองค์สรรเสริญพระนามพระผู้ทรงสร้างโลกา ถวายเกียรติพระองค์ต่อในรักและเมตตา องค์กษัตริย์ตาทรงรักษาพระสัญญา นิรันดร์ พระเยซู พระศิราไม่มีผู้ใดเทียบพระองค์ ทุกวันเวลา พร้อมกับตัวข้า จะสองสรรเสริญพระนามเกรียงไกล พระบิดา พระกำลัง ผู้เล่าโลมยาม ทุกคนในลา พร้อมกับตัวข้า ขอสองสาธุการนิรั ญ จงมาเปล่งเสียงโอสิ่งสรรทั่วโลกา ถวายบทเพลงต่อพระพักตร์จอมโยธา ภูเขาสายน้ำแสนชื่นบานร้องเพลงย่อพระนามของพระองค์สรรเสริญพระนามพระผู้ทรงสร้างโลกา ถวายเกียรติพระองค์ผู้ทรงรักและเมตตา องค์กษัตริย์ ทรงรักษาพระสัญญา องค์กษัตริย์ทรงรักษาพระสัญญา องค์กษัตริย์ทรงรักษาพระสัญญา นิรันดร์ เอเมน ข้า ข้าเข้ามา เฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัส ความรักของพระองค์ โปรดนำข้าใกล้ ชิดพระองค์ ข้าอยากสรรเสริญนมัสการขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิทธิ์สุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิต ของข้า ข้าเข้ามาเฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัส ความรักของพระองค์ โปรดนำข้าใกล้ ชิดพระองค์ ข้าอยากสรรเสริ ญนมัสการ ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ด้วยสิทธิ์สุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิตของข้า ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิต องค์พระเจ้า เป็นที่คุ้มภัย ความยิ่งใหญ่ อยู่ในพระหัตถ์ พระองค์ เมื่อพายุพัดมาท้องฟ้า คำราม ข้าจะอยู่เหนือคลื่นลมโดยนามพระองค์ พระบิดาจะทรงอุ้มชู ดูแล ข้าจะนิ่งอยู่ ไว้ใจ พระองค์เอเมน ดวงใจ นั้นสงบ ในพระคริสต์องค์เดียว โดยฤทธา ข้าจึงไว้วางใจ พระองค์ เมื่อพายุพัดมาท้องฟ้า คำราม ข้าจะอยู่เหนือคลื่นลมโดยนามพระองค์ พระบิ ดาจะทรงอุ้มชูดูแล ข้าจะนิ่งอยู่ ไว้ใจ พระองค์สุดท้ายครับผมเมื่อพายุพัดมาท้องฟ้า คำราม ข้าจะอยู่เหนือคลื่นลมโดยนามพระองค์ พระบิดาจะทรงอุ้มชู ดูแล ข้าจะนิ่งอยู่ ไว้ใจ พระองค์ ข้าจะนิ่งอยู่ ไว้ใจ พระองค์ เอเมนนะครับ ให้เราเตรียมตัวเข้าสู่พิธีมหาสนิทด้วยกันนะครับ พระองค์ทรงยิ่งใหญ่นะครับพระองค์ทรงไถ่บาปเพื่อเรานะฮะ พระองค์ทรงรับบาปแทนเรานะครับวันนี้ให้เรา ระลึกถึง พระองค์ด้วยกันเอเมนนะครับ ทรงอยู่เหนือฤทธา และเหล่าราชา ทรงอยู่เหนือบรรดาสิ่งของที่ทรงสร้างมา ทรงอยู่เหนือปัญญาวิธีของปวงประชา ทรงอยู่ก่อนโลกนี้ได้สร้างขึ้นมา ทรงอยู่เหนือดินแดน และเหล่าบัลลังก์ ทรงอยู่เหนือโลกาที่แสนจะอัศจรรย์ พระองค์งามล้ำกันเพชรพลอยอันเลิศล้น ใครผู้ใดจะล้ำค่าเกินพระองค์ ทรงถูกตรึงพระศพอยู่ในอุโม ค์ทรงไว้พระชน ถูกปล่อยทอดทิ้งเดียวดายเหมือนกุหลาบ ช้ำเพราะโดนกระทำทรงยอมต้อยต่ำเพราะคิดถึงฉัน กว่าสิ่งใด ทรงอยู่เหนือฤทธา และเหล่าราชา ทรงอยู่เหนือบรรดาสิ่งของที่ทรงสร้างมา ทรงอยู่เหนือปัญญาวิธีของปวงประชา ทรงอยู่ก่อนโลกนี้ได้สร้างขึ้นมา ทรงอยู่เหนือดินแดน และเหล่าบัลลังก์ทรงอยู่เหนือโลกาที่แสนจะอัศจรรย์ พระองค์งามล้ำเกินเพชรพลอยอันเลิศล้น ใครผู้ใดจะล้ำค่าเกินพระองค์ ทรงถูกตรึงพระศพอยู่ในอุโมงค์ทรงไว้พระชน ถูกปล่อยทอดทิ้งเดียวดายเหมือนกุหลาบ ช้ำเพราะโดนกระทำทรงยอมต้อยต่ำเพราะคิดถึงฉัน กว่าสิ่งใด เหมือนกุหลาบ ช้ำเพราะโดนกระทำทรงยอมต้อยต่ำเพราะคิดถึงฉัน กว่าสิ่งใด เอเมนขอบคุณพระเจ้าครับ
เอเมนค่ะพี่น้องนะคะเราเข้าสู่พิธีมหาสนิทร่วมกันนะคะวันนี้ขอให้เราเองนะคะ เข้าสู่พิธีมหาสนิทด้วยใจที่เราขอบพระคุณพระเจ้าเนาะ ถึงแม้ว่าค่ำคืนนี้นะคะพี่น้องของเราทุกคนจะไม่มีน้ำ ขนมปังและน้ำองุ่นเนาะให้เราระลึกถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าคือองค์พระเยซูคริสต์นะคะที่พระองค์ทรงสละพระชนชีพของพระองค์นะคะทรงไถ่บาปพวกเราทุกคนนะคะให้ได้รับความรอดขอบคุณพระเจ้า